ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือรีวิวของโชคลาภค่ะ อาจจะเป็นเพราะโชคลาภเป็นอะไรที่แบบสังเกตง่ายกว่าใช่ไหมคะ ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลข นอกจากจะเน้นการเงินณเมตตาแล้วนะคะ ก็จะหนุนในเรื่องของโชคลาภค่ะ อย่างเช่นยันพลังตัวเลขชุด 6395 นี้นะคะ จะหนุนในเรื่องของโชคลาภและยันเศรษฐีนี้นะคะ นอกจากจะเด่นการเงินณเมตตาแล้วจะมีพุทธคุณที่เสริมในเรื่องของโชคลาภหลายคนเสี่ยงโชคและเอ๊ะทำไมโชคลาภที่เราได้ เป็นโชคลาภที่ไม่เยอะไม่มากพอที่จะเอาไปใช้หนี้หรือไปใช้จ่ายที่จำเป็นได้ วันนี้พินมีพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน หนุนเงินก้อนใหญ่เงินหลักล้านให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ หลายคนเจอปัญหาเสี่ยงโชคที่ไร้ไม่ได้สักทีเฉียดไปเฉียดมาไม่รู้ว่ามีปัญหาเพราะพื้นดวงหรือปีชง พินจัดยันนำโชคไว้ในกระเป๋าสตางค์ให้ทุกใบเลยนะคะ ครบจบในใบเดียวด้วยกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขค่ะ ไม่ต้องท่องคาถานะคะ เพราะถ้าท่องผิดความหมายก็อาจจะเปลี่ยนได้ และหลายคนท่องนะคะ จิตไม่นิ่ง จิตไม่มีกำลังแบบนี้ท่องแล้วไม่ค่อยเห็นผล พินจะมีเคล็ดลับง่ายๆ สบายๆ จัดส่งให้ไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขทุกใบนะคะ เป็นเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินค่ะ